ครึ่งเดือนหลังสิงหาคมนะคะ ดวงดาวรายเดือนมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ และเป็นราชาโชคถึงสองดวงสำหรับชาวตุลนะคะ เป็นราชาโชคเกี่ยวกับเรื่องใดไปอัปเดตกันได้ ผู้ที่รับฟังคลิปนี้ได้นะคะ ก็คือผู้ที่ลัคนาราศีตุลหรือผู้ที่เกิดช่วงระหว่าง สิบห้า ตุลาคมถึง สิบสี่ พฤศจิกายนก็รับฟังเป็นแนวทางได้ หากสนใจเรื่องการตีความดวงดาวนะคะ ตรงไปตรงมาในแบบหลักการโหราศาสตร์ไทยฝากกดติดตามไว้นะคะ สำหรับครึ่งหลังสิงหาคมนะคะ ดาวโคจรย้ายหลายดวงเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดาวอาทิตย์ ดาวศุกร์ ดาวเสาร์นะคะ และดาวพุธด้วย สำหรับดาวดวงแรกนะคะ ที่จะพูดถึงก็คือดาวอาทิตย์นะคะ ย้ายในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนะคะ จากเดิมที่เป็นมหาจักรนะ ถือว่าเป็นมาตรฐานลดผลเหน็ดเหนื่อยนะคะ ในหลังวันที่ สิบเจ็ด ไป หนึ่ง เดือนนะคะ ถือว่าดาวอาทิตย์ดาวรับผลของชาวตุลโคจรเข้าสู่ภพเรือนตัวเองนะคะ ก็คือมีความเป็นเกษตราธิบดีในเรื่องลาภผลนั่นเองนะคะเป็นช่วงที่ชาวตุลนะคะก่อเกิดลาภผลในแบบสม่ำเสมอได้นะ ช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความโชคดีบางอย่างนะคะ เป็นเรื่องของเรื่องงานการนะที่กลับมาดีขึ้นนะคะ นอกจากนี้ดาวอาทิตย์นะคะก็เป็นตัวแทนเรื่องสิ่งที่ชาวตุลนะคะไม่ได้คาดหวังก็คือมาในรูปแบบเชิงบวก หลายสิ่งหลายประการนะคะ โดยมีความสม่ำเสมอมากขึ้นนะกับเรื่องลาภผลที่ได้รับในช่วงนี้นะคะ ลาภผลที่เกิดขึ้นนะคะจากเรื่องการใช้บ้านใช้รถทำมากินนะคะการเกื้อหนุนบางอย่างเกิดขึ้นจากเรื่องครอบครัวเครือญาติได้ นอกจากนี้นะคะ ดาวอาทิตย์ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวข้องกับการมีหน้ามีตามีเกียรติเชิงสังคมนะ ชาวตุลอาจจะได้มีโอกาสนะคะ เข้าสังคมในเชิงงานมีเกียรติก็ได้ หรือเกี่ยวข้องกับเรื่องงานประกาศเกียรติคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวชาวตุลเองนะ ในเชิงตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะ หรือเรื่องลูกหลานบริวารก็เป็นได้นะคะ สำหรับดาวอาทิตย์นะคะ มีความเป็นเกษตราธิบดีเสถียรมั่นคงนะ มีภารกิจบางอย่างที่เป็นเชิงรับผลเกิดขึ้น อยู่เนืองๆนะคะ ในช่วงตั้งแต่ สิบเจ็ด สิงหาคม เป็นระยะเวลา หนึ่ง เดือน สำหรับในข้อที่สองนะคะ ดาวประจำตัวของชาวตุลคือดาวศุกร์นะคะ ย้าย ยี่สิบสอง สิงหาคม เป็นราชาโชคในภพเรือนการงานนะ ถือว่าเป็นความโดดเด่นทั้งลาภผลนะคะ และการงานที่เขาโคจรมาสัมพันธ์กัน ชาวตุลนะคะ มีโชคดีเกี่ยวข้องกับเรื่องการงานนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องตัวตนนะคะ ได้รับมอบโอกาสนะ หรือแม้แต่งานที่ไม่คาดคิดช่วงนี้ได้นะคะ หาที่ผ่านมาการงานการค้ามันเงียบเหงานะ ช่วงนี้ก็มีได้ที่จะมีความฟลุกความเฮงเกิดขึ้นนะ เนื่องจากราชาโชคก็คือไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองนะคะ ดาวศุกร์เป็นความหมายเกี่ยวข้องกับคำว่ามรณะนะคะ ดังนั้นความเปลี่ยนแปลงบางอย่างนะคะ การจบลงของบางสิ่งช่วงนี้กลับกลายมาเป็นโชคลาภของชาวตุลนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางไกลก็ได้นะคะ เรื่องของการเกี่ยวข้องเชิงต่างชาติต่างภาษานะ หรือแม้แต่การเดินทางก็เป็นโชคดีได้นะคะ นอกจากนี้นะคะ ดาวศุกร์เป็นตัวตนนะ ก็ถือว่ามีโชคดีเชิงการงานนะ ไม่ว่าจะงานใหม่นะคะ การแก้ไขปัญหาทางการงานผ่านพ้น หรือมีเหตุเอาตัวรอดผ่านพ้นเรื่องการงานได้ โชคดีช่วงนี้นะคะ เกี่ยวข้องกับความหมายดาวศุกร์นะ ไม่ว่าจะเป็น อาหารการกินนะคะ ของใช้ของสวยงามของฝากนะ หรือว่าช่วงนี้ชาวตุลนะคะ มีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้นนะคะ นอกจากนี้ก็เป็นเรื่องราวของตัวตนนะคะ ที่เป็นราชาโชคนะ ก็คือมีโชคเกี่ยวข้องกับตัวตนบ่อยขึ้นนะ นอกจากนี้ดาวอาทิตย์เป็นเกษตรนะคะ จึงถือว่าชาวตุลนะมีโชคลาภโชคดีได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง โอกาสการมอบหมายการงานนะคะ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือมีสภาพชีวิตดีขึ้นช่วงนี้นะคะ เรื่องของดาวสองดวงนะ ดาวพฤหัสและดาวพระเกตุอยู่ในภพสุภะนะคะ ก็เป็นโชคดีจากไอเดียความคิดเหมือนกันนะ บางทีเป็นเรื่องการออกแบบสร้างสรรค์งานเชิงศิลปะนะคะ หรือการแก้ไขปัญหาโดยใช้ไอเดียความคิดของชาวตุลนะ ช่วงนี้ก็อาจจะประสบความสำเร็จในบางสิ่งที่เราไม่ได้คาดคิดนะคะ เป็นช่วงที่เรื่องราวความฝันนะ หรือว่าสิ่งที่เป็นเรื่องจิตสัมผัสไม่มีเหตุผลนะคะ บางทีก็ได้โชคจากเรื่องเหล่านี้นะ เป็นตัวเลขเป็นลาภลอยต่างๆที่มีมาได้นะคะ โชคจากมรณะนะคะ ก็คือเรื่องสินทรัพย์นะคะ เรื่องการเก็บเกี่ยวของเก่าเอามาทำใหม่นะ หรือช่วงนี้เกิดการเกี่ยวข้องเชิงมรดกสินทรัพย์ เรียกว่าโชคลาภวิ่งเข้าหาชาวตุลในหลายด้านนะคะ สำหรับในข้อที่สามนะคะ ช่วงท้ายเดือน ยี่สิบห้า สิงหาคมนะคะ ดาวพุธก็โคจรเป็นราชาโชคและมหาจักรในภพเรือนลาภผลอีกดวงหนึ่งนะ เรียกว่าชาวตุลก็จะมีดาวในภพเรือนลาภะถึงสองดวงนะคะ แล้วก็มีกำลังที่ดีด้วยนะ ถือว่าชาวตุลจะมีโชคเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารนะคะ ในช่วงที่ดาวอาทิตย์กับดาวพุธอยู่ในภพเรือนลาภะนี้นะคะ เรียกว่ามีข่าวดีนะ สิ่งที่รอคอยคำตอบนะคะ หรือติดต่อประสานงานเรื่องยากๆนะ สำเร็จในช่วงนี้นะคะ ดาวพุธเป็นมหาจักรนะ มันก็คือความโลดโผนเหน็ดเหนื่อยไม่ธรรมดานะคะ บางครั้งเป็นเหมือนการรอขั้นตอนต่างๆ หรือว่าการยื่นเรื่องเอกสารหลายทีหลายครั้ง เรียกว่ามันเป็นความเหน็ดเหนื่อย แต่มันก็จะมีแนวโน้มมีโชคเกิดขึ้น ดาวพุธเป็นเรื่องของสุภะและวินาศนะคะ ก็คือเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ เรื่องต่างชาติ เรื่องสิ่งที่คาดไม่ถึงนะ ส่งผลให้ชาวตุลมีข่าวดีบางอย่างนะ ส่งผลกับเรื่องลูกหลานบริวารได้ได้ประโยชน์นะคะ จากข้อมูลนะ บางทีได้รับฟังหรือไปอ่านไปเจอข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะคะ เป็นประโยชน์ต่อการตัดสินใจเชิงการเงินการลงทุนหรือมีโชคดีจากเรื่องสิ่งที่เราไม่เคยรู้มาก่อน ดังนั้นชาวตุลถือว่ามีโชคในเรื่องเหล่านี้นะคะ เป็นโชคเกี่ยวข้องกับเรื่องอุปกรณ์สื่อสารได้นะ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ใหม่นะคะ ใช้อุปกรณ์ไฮเทคเทคโนโลยีหากินนะ หรือได้ข้าวของใหม่ๆในช่วงนี้ได้ในราคาที่ถูกกว่าปกตินะคะ ได้รับความเกื้อหนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นพิเศษนะ ไม่ว่าจะเป็นเชิงการงานนะคะ หรือแม้แต่ได้รับความเกื้อหนุนจากเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านช่วงนี้นะ เนื่องจากดาวพุธก็เป็นเจ้าเรือนสุภะนะคะ ก็เป็นความหมายเรื่องเหล่านี้รวมทั้งชาวตุลนะคะ ก่อเกิดความเจริญก้าวหน้าบางอย่างเกิดขึ้นได้นะ จากสิ่งที่เราทุ่มเทนะคะ หรือสิ่งที่หมายมั่นปั้นมือวางแผนไว้นะ ช่วงนี้มีความคืบหน้าเกิดขึ้นแบบโลดโผนไม่ธรรมดานะคะสำหรับโชคดีนะคะ ก็มีหลายส่วนในขณะเดียวกันเรื่องเงินทองนะคะ ที่ผ่านมาในช่วงครึ่งเดือนแรกสิงหาคมนะคะ ดาวการเงินจะเจอดาวคู่ศัตรูนะ ทำให้บางท่านมีปัญหาติดขัดเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ มีความไม่คล่องตัวเกิดขึ้นนะ ในช่วงหลังวันที่ ยี่สิบสาม ไปนะคะ ดาวเสาร์ โคจรถอยหลังนะคะ กลับเข้าสู่ภพเรือนปุตตะ ถือว่าหลบออกจากดาวอังคารนะซึ่งเป็นดาวการเงิน ดังนั้นช่วง ยี่สิบสาม สิงหาคมไปแล้วนะคะ เรื่องเงินทองมันก็จะดีขึ้นนะ นอกจากนี้ด้วยองค์ประกอบของดาวราชาโชคนะคะ ก็ทำให้เกิดความลื่นไหล การรอคอยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องผลประโยชน์การเงินดีขึ้นนะคะ สำหรับในช่วงเดียวกันนี้นะคะ ก็มีดาวคู่ศัตรูเกิดขึ้นด้วยนะ ดังนั้นสิ่งที่ชาวตุลต้องระมัดระวังในช่วงนี้ด้วยนะคะ ก็คือเรื่องราวรายรับผลประโยชน์นะคะ ช่วงนี้เป็นได้กับบางอย่างนะที่มักจะตัดทอนไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนแบ่งเปอร์เซ็นต์กำไรนะคะ หาเงินมาได้มักมีเหตุใช้จ่ายนะ เรียกว่ามันจะมีเรื่องมาลดทอน ก็เกิดสภาวะไม่ค่อยเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะ บางทีเป็นเรื่องการเกี่ยวข้องอัตราแลกเปลี่ยนเชิงการเงินนะคะ ทำธุรกิจธุรกรรมชอบมีคนต่อราคาต่อรองนะ เรียกว่าเป็นช่วงที่ชาวตุลก็จะมีเรื่องผลประโยชน์พร่องๆไปบ้างนะคะ ช่วงนี้นะคะถือว่าเรื่องราวเกี่ยวข้องกับสัตว์เลี้ยงนะคะ เกี่ยวข้องนะ ก็ระวังบางทีก็เป็นเรื่องเงินก็ได้ หรือการยุ่งเกี่ยวเชิงสัตว์ต่างๆนะคะ ระวังถูกกัดนะ หรือถูกข่วนได้ รวมไปถึงนะคะ บางท่านก็มีปัญหาเกี่ยวกับบ้านช่องครัวเรือน ปรับเปลี่ยนนะคะ หรือวุ่นวายจัดข้าวของต่างๆ โดยเฉพาะห้องนอนได้นะคะ บางท่านก็เป็นการผจญเกี่ยวข้องกับเรื่องของวัชพืช ศัตรูพืชนะ หรือแม้แต่สัตว์ที่ไม่ได้รับเชิญช่วงนี้ก็จะมีการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ปะปนอยู่นะคะสำหรับเรื่องราวที่เกี่ยวข้องเชิงสุขภาพนะคะ ดาวประจำตัวเป็นราชาโชคนะ ถือว่าโรคภัยไข้เจ็บช่วงนี้นะคะ ควบคุมดูแลได้ดีขึ้นนะ หรือว่าอาจเจอยาดีหมอดีทำให้ช่วงนี้เรื่องราวเชิงสุขภาพค่อยๆฟื้นฟู ดวงดาวขยับดีขึ้นนะคะ กว่าในช่วงครึ่งแรกสิงหาคม ก็ขออวยพรให้ชาวตุลนะคะ ก่อเกิดความราบรื่นหลายสิ่งในช่วงนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินทองภารกิจที่แบกรับนะคะ ขอให้โชคดีทุกท่านกับการที่ดาวไปอยู่ในภพลาภผลถึงสองดวงนะคะ พบกันได้ใหม่กับเรื่องราวเกี่ยวข้องกับดวงดาวของชาวตุลในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ